สวัสดีครับผมอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา ห้าจี ชี้ทางรวยแชมป์ศึกชิงเจ้าหมอดูประเทศไทยรองแชมป์ศึกชิงเจ้าหมอดูระดับเอเชียเป็นรองประธานกรรมการบริหารสถาบันโหราศาสตร์สภาโหราคณาจารย์อาจารย์ขอเชิญทุกท่านนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์และทีมงานของอาจารย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็มาทำนายทายทักโดยการใช้พลังจิตสื่อมายังไพ่คีตาทำนายในลักษณะ สิบสอง ราศีนะครับแต่ละราศีเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับชาวราศีพฤษภฟังคลิปนี้กันให้จบนะครับอาจารย์จะใช้พลังจิตสื่อมายังไพ่กีตาในเรื่องของการงานการเงินความรักและไพ่จะเตือนอะไรหรือบอกอะไรเรานะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับ การงานในช่วงนี้ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับการงานเป็นยังไงบ้างเรื่องของการงานนะครับมีเรื่องน่าตื่นเต้นด้วยอาจจะมีการเลี้ยงฉลองนั่นหมายถึงว่าการงานที่จะทำที่จะสร้างนะครับทำได้สำเร็จมีคนอุปถัมภ์แต่ช่วงแรกอาจจะวุ่นวายหน่อยในเรื่องการงานของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการเดินทางไกลหรือว่า พบปะสิ่งใหม่ๆแต่ว่าอุปสรรคในช่วงแรกมีพอสมควรในการงานของคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูให้การช่วยเหลือสำเร็จอย่างแน่นอนครับมาดูเรื่องของการเงินนะครับของชาวราศีพฤษภว่าการเงินเป็นยังไงบ้างการเดินทางหรือการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับจะทำให้คุณมีเงินมีทองการทำงานร่วมต่างชาติหรืองานระหว่างประเทศนะครับหรือการลงทุนก็จะได้เงินคุณมีดวงจะรับทรัพย์จากผู้หลักผู้ใหญ่ เพศหญิงแล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่ทำให้คุณได้เงินก้อนใหญ่ด้วยความรู้ความสามารถของคุณทำให้เต็มที่เลยคุณจะได้เงินก้อนใหญ่จากความรู้ความสามารถของคุณในเรื่องของความรักนะครับของชาวราศีพฤษภดูว่าเป็นไงบ้างนะครับสำหรับคนโสดในช่วงนี้นะครับมีคนสนใจคุณเยอะมากทั้งอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของรักสามเศร้าด้วยคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับในช่วงนี้ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยสนใจคุณอยู่ต้องพยายามเขาเรียกว่าพยายาม ทำกิจกรรมร่วมกันหรือเดินทางไปด้วยกันในแต่ละช่วงหรือสร้างอะไรด้วยกันนะครับก็จะทำให้ความรักดีขึ้นไพ่นี้บอกว่าความรักของคุณถ้าเป็นคนโสดจะมีการแข่งขันกันมีคนเข้ามาหลายคนสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วระวังการโต้เถียงการทะเลาะกันระวังเรื่องที่ก่อให้เกิดการเข้าใจผิดต้องดูแลตนุถนอมเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับดูหนังฟังเพลงด้วยกันหรือทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยๆนะครับไพ่จะเตือนหรือบอกอะไรกับเราไปเตือนว่า ให้ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางอาจจะป่วยไข้ได้ง่ายหรือประสบอุบัติเหตุได้ช่วงนี้ก็อย่าลืมทำบุญบ่อยๆทำบุญร่วมสร้างโบสถ์ร่วมสร้างวิหารร่วมสร้างพระประธานบริจาคโลงศพไถ่ชีวิตโคกระบือบริจาคเครื่องมือแพทย์หรือเกี่ยวกับสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลก็ได้แล้วก็ไปจะบอกว่าถ้าคุณกำลังจะซื้อพาหนะหรือซื้อรถต่างๆนะครับซื้อได้สำเร็จแน่นอนครับไพ่วันนี้ว่า ต้องใจเย็นๆการรอคอยบางสิ่งบางอย่างเป็นผลให้สำเร็จบางอย่างต้องรอส่วนไพ่วันนี้หมายถึงว่าในเรื่องของความรักให้ระวังเรื่องรักสามเศร้ารักคนมีเจ้าของสำหรับคนโสดก็จะมีคนเข้ามาเยอะหน่อยแต่ต้องดูดีๆสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วระวังการมีปากเสียงกันหรือการทะเลาะกันทำให้เกิดการแตกแยกระวังรักสามเศร้าก็ตั้งมั่นให้ดีสำหรับชาวราศีพฤษภในเรื่องของความรักนะครับดูแลซึ่งกันและกันให้ดีนะครับ เอาใจใส่กันครับ ทุกคำถามมีคำตอบกับผมอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา ห้าจี ชี้ทางรวย สำหรับท่านที่ชมคลิปของอาจารย์นะครับแล้วอยากจะทราบเพิ่มเติมในเรื่องของดวงชะตาของท่านก็สามารถติดต่อได้ทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับท่านอยากจะรู้เกี่ยวกับอะไรก็เขียนจดกันไว้นะครับและติดต่ออาจารย์ได้และท่านที่ติดต่อดูดวงนะครับตรวจเช็คดวงชะตาสามารถติดต่อได้ทางช่องทางโทรศัพท์ได้นะครับทางวิดีโอคอลได้หรือว่าเจอตัวอาจารย์ได้ที่สำนักอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดาลาดพร้าวร้อยหนึ่งซอยสี่สิบสองนะครับตามสถานที่นี้เลย ดูกันได้เลยนะครับ